ก็อนาคตอะครับในเกียร์นี้ข้างหน้ามันก็คืออนาคต
พอจะรู้อนาคตป่ะครับว่าผมจะเจอเนื้อคู่เปล่า
อ๋อ
ผมว่าผมเจอแล้วแหละครับเนี่ย5 ตัวเอ้ย5 คนเนี่ยครับ
ระวังนะครับเรื่องคำ
5 คนครับ5 คนขอโทษครับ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 
สภาครับสภา
ขอโทษครับ
สภาอยู่ไหนครับ
ฮัลโหลครับ
ไหนใครพูดครับ
ฝั่งนู้น
ไหนใครพูดใครพูด
ไปก่อนกู ตบปากเลย
พูดอะไรวะ พูดอะไรมึงพูดอะไร
เอาต่อยผมไหมอ่ะ เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยนี่
เอาดิเหี้ยไม่เปิดเลย
เหี้ยเอาแม่งดิเหี้ยเอ้ย
เอาพี่เอา
สภาบอก ให้ไม่อยู่ผมกาดยิงแค่นั้นแหละ
ใครไม่อยู่ผมยิง
เฮ้ยคนพูดอยู่ไหนอะเมื่อกี้
พูดว่า
ออกไปแล้วครับ
ไปแล้วครับเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
พูดว่าอะไร
เขาพูดอะไรไม่รู้อ่ะผมออกไปแล้ว
เขาไปแล้วครับเขาไปแล้วพี่อะไรไม่ใช่
คุณต้องไปเอาคุณต้องไปเอามา
พูดว่าอะไร
อะไรจะ
รับมาดิเฮ้ย
ผม
เขายังไม่พูดอะไรเลย
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ โดนอีกแล้ว
ใช่ผม
เพิ่งมานะครับ
เมื่อกี้อะไรบอกอะไรอะไรสามตัวห้า
เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เฮ้ยมึงจะแอปเสียงทำไมวะเฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
ยอมรับเดี๋ยวเป็นลูกผู้ชายดิเฮ้ย
เฮ้ยเอาเสียงไม่เอาเสียงหล่อดิ
ผมเพิ่งมา
ใช่เขาเพิ่งมาเขาจะ
เสียงแม่งอย่างหล่อเลยว่ะ
ครับ
ขอโทษด้วยแล้วกันครับใครอ่ะคนไหนถ้าคิดว่าเป็นผมผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
ลงเลยเหรอ
พูดว่าอะไร
ผมไม่รู้อ่ะ
ก็เมื่อกี้บอกอะไร
สภาเลยครับไม่ให้เกียรติสภาเลย
ไม่ให้เกียรติสภาเลยนะอันนี้งาน
จำได้นะครับว่าเสื้อสีน้ำตาล
โอ้ยไม่ใช่ครับ
สภาจัดนะครับ
อ๋อขอโทษด้วยครับ
ไม่ได้
เอาไปห้องเชือดได้ไหมพี่
อย่าครับอย่าครับผมขอ
เอาเลยพี่เอาเลย
ผมไปทำงานแล้วครับขอโทษครับเลี้ยวผิดซอยครับ ฮัลโหลมีสภาถามหา
พี่เดวิดพี่เดวิดตามดิพี่
ไปแล้ว
พี่อย่าพี่ผมอย่าพี่ผมพี่
รถใครวะวางมาเฮ้ยพี่ใจเย็น
จับดิจับดิ พี่อย่าทำพี่ผมอย่าทำพี่ผม
นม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  ไปด้วยเด้อส่งที่โรงพยาบาลเอาเร็วๆฮัลโหลนมไปโรงพยาบาล
ไปไหนครับ
โรงพยาบาลครับ
ไม่จะไปไหนอะ
ไปโรงพยาบาลเปิดรถด่วน
ไปไหน
ไปก่อนละกู ไปแล้วไหลเอา ไหลเอา
พี่อย่าทำพี่ผมพี่อย่าทำพี่ผม
เร็ว ไปไหนก็มีแต่เรื่องไอ้เหี้ย ไอ้ไป ไอ้อ่อนเร็วไอ้เหี้ยมีแต่เรื่อง ไอ้เหี้ยไปจากตรงนี้ก่อนมีแต่เรื่องไอ้เหี้ยกูพูดกันว่าตัวกูก็ผิด ไอ้เหี้ยกูพูดผิด มีแต่เรื่องมีแต่ราวไอ้
เติมน้ำมันด้วยพี่
เติมก่อนเลย
มาเลยพี่มาเลยเดี๋ยวมาไป
ไอ้นี่รถควันออกกลิ่นลืมหรือเปล่าเนี่ย
น้ำมันก็จะหมดพี่
เออไปไหนก็ไปก่อนเถอะกูปังไม่เจอตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตามพี่เป็น10 20ตัว
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหกูคนเดียวแม่งมีแต่เรื่องไปไหนแม่งมีแต่เรื่องแต่เรา ไอ้เหี้ยเอ้ยคนออน226แล้ว
โอ้ยน้ำมันก็จะหมด
แล้วน้องกูจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย โคตรปั่น
สภาพ
มันกระทืบสภาอะไรเปล่าวะ ให้น้องเราว่าเราจบปูนไหม เดินจก
พี่คันนี้มันจะพังแล้วนะ
เฮ้ยรถเฮ้ยไอ้หยุดหยุดวิ่งไอ้สัตว์ตำรวจวิ่งหาเราอยู่ไม่เห็นหรอเนี่ย ลงวิ่ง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 
ขึ้นดาดฟ้าข้างหน้า
รอพ่อมึงเนี่ยรีบไปดิเฮีย รอโอ้ไอ้เฮียนี่ไม่เอากูเลยไปไม่เอากูเลย เฮีย GTB ด้วยไอ้สัตว์
ใครขึ้นมานัวเลยพี่อะปะนัวเลยแต่
มึงเย็บเถอะมึงเอาตัวให้รอดก่อนเถอะ เฮีย ตัวเนี้ย เราแบบเหมือนก่อการร้ายอะ สภาแม่งจ้องจะหาเรามีคนโพสต์ทวิตป่าวะ ดูดิ
ผมไม่มี
โอ้ย เฮียกูว่ามันขับหากูแน่นอนเลย กลัวว่ะเฮียเฮ้ย เป็นไงอ่ะได้เรื่องเลยไปที่ไหนก็มีโอ้ยไอ้เฮียฟอร์จูนไปด้วย โอ้โห เชี่ยมาโคตรเยอะยูฮูป่ากูไม่เห็นอะไรไอ้โง่กูอยู่ข้างบนด้วย วิ มาได้ไงครับ
พี่อะไรอ่ะ ไป
อ๋อมันเที่ยวเฉยๆครับ
พี่ลงก่อน
น้อง มึงเคลียร์ด้วย ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อมาทำเคสครับ
มาดูนี่ครับ
มาดูครับผม อ้าว
เอา
อ้าว
อะไรอ่ะ ผมว่าเรารอดแล้วพี่
รอดอยู่แล้วน้อง เฮ้ย ตำรวจหาเราเปล่าวะเนี่ยให้บอลเลย หาเราทั้งเมืองเลย เอาไงดีวะน้อง
รอดเรารอด เชื่อพี่เชื่อผม ยังไงเราก็รอด
เฮ้ยมันจับคันนู้นมันจับคันนู้นไม่ใช่เรา
เออเราเอารถไปนะเราไปซ่อมแล้วเราไปจกปูนนะ
ไปจบปูนเนื้อวะ ขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
น้ำมันจะหมดแล้ว
มึงก็ขึ้นมาเถอะไอ้โง่ดูเค้ก
โทษทีครับ
ลง เติมไงเนี่ย
ผมเติมเอง
แค่พูดว่าตัวเรื่องใหญ่เฉย
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่หล่อ
สวัสดีครับ
พี่ระวังไอ้แก่ระวังไอ้แก่
มันมาได้ไงอ๋อเขามาทวงค่าน้ำมันอ๋อพี่ชายมาเติมน้ำมันกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
เอารถใครมาเหรอครับเนี่ย
อ๋อรถน้องผมครับเนี่ย
ผมเพิ่งซื้อมา
ล็อกรถได้เปล่า
อ๋อไม่อยากล็อกครับลืมกุญแจไว้ครับผม
งั้นถ้าผมเรียกตำรวจมาเป็นไรไหมอะ
ไอ้รอยเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ไปไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยไป ชิบหายกูบอกแล้วจะจอดไอ้เหี้ยไปก่อนเลยเลี้ยวเลี้ยวไอ้เหี้ย ไป เฮ้ยพี่ช่วยผมด้วยลงไปโกโก้กลัวไป พี่ชายช่วยผมด้วยเฮ้ยให้พี่ชาย GD พี่ชาย GDB ข้างหลังช่วยผมด้วยพี่ช่วยผมด้วยได้ไหม อุ้มผมไปหน่อย
ได้
เฮ้ยขอบคุณครับพี่อุ้มหน่อยพี่
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
กูไม่ได้กันแล้วแต่พ่อมึงเถอะกูไปก่อนไอ้เจอกันนะน้อง โอ้ยเหี้ยกลัว
มาตายนี่ ยิงมือมาตายนี่พี่
ในกระเป๋าดิควาง
เฮ้ยเอาไอ้ หี
น้องหวานเพลง
มึงรีบพากูไปเลย
รอดยังไงก็รอด ฟังผม
เหี้ย
อะไรอ่ะไปอะไร
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะขึ้นไปให้กูจับเขาจับกูหาพ่อมึงเนี่ย มึงแทนที่จะไปนั่งกับเขาดิ เออรอคือนี่ก็ได้ เรียกหมอเรียกหมอ เซิร์ฟอะไรคลองเตยครับมันผมว่ามัน อยู่ เย้ยเลี้ยวผิดซอยเฉยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยไปดิไอ้มึงเหม่อขี้อะไรเนี่ย เอ้าไอ้จะพากูโดนจับมันเนี่ยเอาเฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ย
พี่ผมขอรถได้ไหมผมขอได้ไหม
ไม่เอามา10,000ดิเดี๋ยวเอาให้
เออเดี๋ยวให้
ว้า
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
เออไปไหว ไปเร็ว เฮ้ยมันตายสองไอ้เร็วๆรีบไปวิ่ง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  วิ่งวิ่งเอาไอ้เหี้ยกูตี เฮ้ยยี่โยยี่
มาครับเอาศพมาครับ
เฮ้ยวางนี่เอาศพให้หมอ หมอหรือเปล่าวะน่ะ โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
มัน
เฮ้ยทำไมต้องใช้ความรุนแรงอะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ใช้ความรุนแรงผมปล่อยแล้วผมปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วปล่อยแล้วครับ
ปล่อยศพปล่อยศพใกล้ปล่อยศพปล่อยศพ
ถอย
ปล่อยแล้วครับ
ปล่อยไป
พี่ล็อกไอ้นี่ก่อนพี่ล็อกไอ้นี่ก่อนดิพี่ ล็อกไอ้นี่ก่อน
เจอแล้ว ได้ศพมาแล้วได้ศพมาแล้ว
พี่ล็อกไอ้ถอดซะก่อนนี่
มันตกสะพานตายมันโง่ ใช่ มุมินก็สลบ
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรผิดวะเนี่ย
หลานลุง
หลานลุงเหรอ
มาเอาหลานหน่อยดิ
พี่แล้วถอดเสื้อ หมอช่วยเลย
จับมันไปเลยจับไปจับไปเลย
ไงไอ้มึง
ผมไม่มีกุญแจ พี่ต้องล็อกก่อน
อยู่นิ่งๆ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 นะตัวเนี้ย
อยู่นิ่งๆเหี้ย
ก่อนเดี๋ยวผมไม่ให้ตบอ่ะ
เออ
หมอชุบก่อนดิ
ศพนี่ได้หมอช่วยเลยไหมคะ
ช่วยเลยครับช่วยเลยครับ
ช่วยเลยกันเลยคนไหนคนไหนอ่ะ
ศพที่คุณอุ้มอยู่น่ะ
ช่วยสภาที่สภาเดี๋ยวไหมพี่เดี๋ยวมันหนี
ไม่หนีหรอกไม่หนีหรอก
เฮ้ยรถหมอ
ใครเอารถหมอไปวะนะ ใครเอารถหมอไป
อยู่ตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ยเหรอ
ปล่อยดูอู้ไปเอง
พี่ปี
หมอฉีดยาหน่อยนะ
อะไร
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
หมอฉีดยาหน่อย
ฉีดยาไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขอแล้วกันไอ้เหี้ยเนี่ย
มุมินไปนอนโรงพยาบาลกับลุงก่อนก็ได้ไป ไม่ต้องชุบไอ้เนี่ยไม่ต้องชุบ
เด็ก
ผมเล่นมา
แล้วรถหมอไงเนี่ย
พี่บีชุบป๊าป๊าก่อน
มันมาป่วนนะครับ
ซุปป๊าอะไรป๊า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 อยู่นี่ซุปอะไร
มันมาป่วนอ่ะ
ฮิวให้หน่อย
ไปเลย
ฮัลโหลครับ
ไม่คือถ้าช่วยจริงๆคือ EX ช่วยให้ป่ะเดี๋ยวมันจะ
ช่วยอีช่วยอีช่วย
สวย
บอกในวอลไหม
บอกไปประกาศด้วย
มี
เดี๋ยวไปโรงพยาบาล
แล้วกูเป็นที่อะไรมึงไม่ให้หมอชุบกูเนี่ย
มุมิน
ติดตามเรื่องรถหมอ
แล้วชุบกูก่อนดิ ร้องสไน สภาเขารำคาญแล้วเขาไม่ได้สไนหรอกครับ
ด่าสภาครับ
กูด่าสภาตัวไหน
ตาแต่สรุปแต่ว่าอีกคนเพื่อนมาที่ช่วย
ฆ่ามันเลย
ใครด่าสภากูยังไม่ได้ด่าเลย
มันมาด้วยกันเหรอ
ไม่คือ EX ช่วยใช่ไหมถูกลง
ใช่ EX
EX
แล้วหมอ
GTB GX
พี่ปีแล้วเราจะกลับไง
สีดำอ่ะ
วิ่งนะป๊าป๊าวิ่งวิ่งวิ่ง
ชุบกูก่อนได้ไหมเนี่ย
ผิดทางนะคะรถคุณอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เราจะมาเป็นพี่ตูนกัน พี่ตูนบอดี้สแลมครับผม
มีนายกก็โกงถือว่าโกงผู้เล่นมาก
คุณหมอมีห้องที่
ใครด่าสภาไม่รู้ครับ
ที่โรงพยาบาลนี้ไม่มีค่ะ แต่ถ้าอีกโรงพยาบาลมีค่ะโรงพยาบาลกลางเมือง
มุมมินได้ยินเสียงซันติไหม
ได้ยินได้ยิน
สตีฟอยู่ไหนอ่ะ
ฮัลโหล
คนหนึ่งไหมอ่ะ
ชุบกูก่อนเถอะเฮ้ยภาพกูลายหมดเลยเฮียเอ้ย
หมอที่โรงพยาบาลมีใครว่างไหมคะ รบกวนมารับหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูอยู่แถวแถวอู่ค่ะ
อะไรวะ
ขโมยรถค่ะ
ให้เขาชุบกูแล้วกันก่อนแล้วกันแล้ว